นี่ครับ ตอนนี้ถึงลำปางครับผม จอดแวะพักกินข้าวข้างทางครับผม นี่ครับมาเที่ยวเหนือเราสิกินอาหารปักษ์ใต้ ยะลาครับผม ครับบรรยากาศร้านตัดหญ้าเสียงดังจักหน่อยครับ ครับนั่งกับบรรยากาศแบบ ชิลๆ อยากให้เบิ่งเขาครับ ครับผมข้าวราดแกงปักษ์ใต้ มาเที่ยวเหนือแล้วอยากชิมอาหารปักษ์ใต้ครับผมลองเบิ่งครับ ปักษ์ใต้แท้ๆนี่มันสิแซ่บมากครับรสจัดจ้าน นี่ครับผมสั่งเป็นแกงไตปลาแล้วก็คั่วกลิ้ง แล้วก็ไข่พะโล้ อันนี้เพิ่นให้ฟรีบ่พี่ นี่ครับที่มีน้ำพริกกะปิให้ฟรีครับผม ร้านก็อยู่ทางออกลำปางครับไป เชียงใหม่ เชียงใหม่เจ้า ข้าวราดแกงครับมื้อนี้ เดี๋ยวชิมมัน แกงไตปลาก่อนครับผม แซ่บมากครับผม หอมเครื่องแกง คั่วกลิ้งครับ อืมถึงพริกถึงขิง น้องๆครับสองอย่าง สองอย่างสี่สิบห้าครับ สามอย่างห้าสิบบาท นั่งกินแซ่บๆครับ มาครับกิน สะใจนะครับ พริกน้ำปลาหน่อย วะ น้ำปักใต้แท้รสจัดดีครับผม มักเลยครับมัก
เผ็ดเผ็ดเผ็ดคัก
ใช่ครับผมมีน้ำพริกกะปิให้ฟรี แซ่บมาก ไข่พะโล้ ข้าวราดแกงปักษ์ใต้นี่บอกเลยว่า แซ่บมากครับ มีผักขาผม กินเข้าไปนี่ไม่ต้องห่วงเลยครับหอมเบิดขึ้น <laughs> แกงไตปลาสุดยอดครับ กินกับขนมจีนทั้งแซ่บ ลืมบอกนะครับที่ฮอดเชียงใหม่เนาะ เชียงใหม่จะเต็มครับผม ยิ้มอ่ะน้องบอกว่า เจ็บมันขัวกิ้ง ขัวกิ้งเนี่ยต้องใส่ตะไคร้นะครับหอม แกงใส่ปลามีบุกอื้อบ้างน้ำหมูแดงถึงไม่มีน้ำไหม้ บะเขือถั่ว เป็นผักเปื่อย ครับแก้วน้ำ สุดคลาสสิก ใครจะฮอดเชียงใหม่ครับหิวคอจอดเท่ากับครับ กินก๋วยเตี๋ยวมาตลอดทางแล้วอยากเปลี่ยน เมนูเบิ่ง ยังครับเจ้าขายยัง
ชัดเจน
อืม ครับขัวกิ้งภาคใต้เดี๋ยวเฮ็ดเมนูจักมื้ออยู่ครับ ถ้าเรามีเมนูขัวกิ้งอยู่ครับ Luk Esan เดี๋ยวจัดจักมื้อครับ อ๋อ <laughs> น้ำพริกกะปินี่ก็แซ่บสุดยอดเลย หารสจัดนี่จอดแวะชิมเลยครับผมจอดอยู่แล้ว แต่ผมเบิ่งเมื่อกี้มันมีเกี่ยวกับสตอเลย มีพวก ผัดสตอนี่สุดยอดครับ อ๋อ ไม่พอ ยาก มาก ร้ายแรงเบอร์ สุดยอด พี่กับปีพี่ เสียดายครับ เอาเบิร์ด แซ่บมากครับผมสุดยอด ยังบ่เศร้าครับยังบ่เศร้าแซ่บ ตัวก็กรอบหวานๆ แซ่บมากครับ โอเคครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ